เรื่องเล่าจากดงใหญ่ ตอนปอบสมิงหมาดำป่าดงใหญ่ หลายเดือนก่อนหน้านี้มีคนในหมู่บ้านหนองบอนกับฐานเจ้าป่าได้เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ทุกรายล้วนเป็นเกษตรกรที่เข้าไปทำที่พักพอได้อาศัยในฤดูทำข้าวไร่ พื้นที่ทำกินอยู่ในป่าดงใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟ แม้ยุคนั้นสัตว์ป่าดุร้ายและไข้ป่าจะลดน้อยลง ความลี้ลับอาถรรพ์ยังคงมีอยู่ไม่เสื่อมคลายไปตามยุคสมัย ศพแต่ละรายเหมือนกัน คือเสียชีวิตอยู่ในที่พัก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ใบหน้าของศพสงบนิ่ง เหมือนคนหลับไปเท่านั้น ทว่าที่สยดสยองแก่สายตาผู้พบเห็นก็คือ หน้าท้องคล้ายถูกคมเขี้ยวของสัตว์ กัดกระชากควักเอาอวัยวะภายในออกมากัดฉีก เศษชิ้นส่วนจึงกระจัดกระจายเปลอะเลอะเสื่อมุ้งหมอน และนำมาซึ่งความปวดเสียนเวียนเกล้าของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในที่นั้น ต่างก็ถกกันถึงสาเหตุการตาย ข้อสรุปที่แทบจะลอกกันมา ที่ว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมของคนอีสาน หรือภาษาปากชาวบ้าน คือไหลตาย เพียงแต่มาเสียชีวิตในพื้นที่ป่าเขา ห่างไกลผู้คน กว่าที่ญาติจะมาพบศพ ก็มีสัตว์เข้ามากัดกินศพก่อนหน้าแล้ว ร่องรอยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในสถานที่เกิดเหตุ คืออุ้งเท้าที่คาดว่าจะเป็นสุนัข ได้ย่ำเลือดทิ้งรอยไว้มากมาย โดยปกติแล้ว ชาวไร่มักจะนำสุนัขเฝ้าไร่ด้วย มีทั้งเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน และเห่าขับไล่สัตว์ร้าย อีกประโยชน์ของมันก็คือ ช่วยไล่นกที่มากินรวงข้าวได้ด้วยในช่วงกลางวัน แต่ทั้งนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสุนัขจรรวมฝูงกันกัดถึงศพมากกว่าจะเป็นสุนัขเลี้ยง สภาพศพจึงดูอเนจอนาถเหลือเกิน ตับไตไส้พุงถูกลากออกมากินจนหมด เหลือแต่ท้องที่กลวงโบ ทิดแสนหรือพลานแสน พลานฝีมือดีที่เคยสยบเสือกินคนแห่งดงพญาไฟมาแล้ว สมัยหนุ่มแน่นเคยเป็นทหารพลานประจำการตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อออกจากทหารพลานจึงหันมาเป็นพลานชำนาญเดินป่าในพื้นที่เป็นอย่างดีกำนันโนนดินแดงได้ขอร้องให้ติดตามฆาตกรร้ายรายนี้ทิดแสนได้ใช้การเพ่งภายในบวกกับประสบการณ์ที่มีได้สรุปออกมาเพียงสามคำ หมาผีปอบทำเอาชาวบ้านในที่นั้นต่างส่งเสียงฮือฮาไม่ผิดเลยจากที่คาดไว้ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้แน่ซึ่งจะต่างจากพวกเจ้าหน้าที่ที่จะหาทางเลี่ยงไปตอบเป็นอย่างอื่น คนที่มีความแค้นต่อสัตว์กึ่งปีศาจพวกนี้ได้ออกตามล่าทั้งวันทั้งคืนมีทั้งเป็นกลุ่มและออกล่าเพียงลำพังหนึ่งในนั้นคือทิดหมายพี่ชายของไอ้หมานที่เพิ่งตายไปศพล่าสุดอาวุธประจำมือได้แก่ลูกซองเดี่ยวแต่ครั้นเมื่อพอถึงรุ่งเช้าทิดหมายกลับกลายเป็นศพ เขาตายในสภาพเดียวกันกับศพก่อนหน้ายิ่งทำให้ผู้คนในสองหมู่บ้านนี้ต่างหวาดหวั่นพลั่นพลึงจนไม่กล้าไปนอนเฝ้าไร่ให้เป็นเหยื่อหมาผีปอบพวกนี้ ข่าวหมาผีปอบอาละวาดทำเอาชาวบ้านหนองบอนและชาวบ้านฐานเจ้าป่าพากันขวัญกระเจิงไม่กล้าไปนอนไร่ทำงานถึงบ่ายก็รีบกลับให้ทันถึงชายคาบ้านก่อนค่ำด้วยเกรงจะพบกับฝูงหมาผีปอบระหว่างทาง ผู้ใหญ่บ้านหนองบอนกับผู้ใหญ่บ้านฐานเจ้าป่าได้มีคำสั่งให้ลูกบ้านจัดเวรยามเฝ้าคอยระวังภัยเผื่อวันดีคืนดีหมาผีปอบอาจจะเข้ามาทำร้ายคนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเนื่องจากที่ตั้งของทั้งสองหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางป่าดงใหญ่ข้อสันนิษฐานที่ว่าสัตว์ร้ายอาจเป็นเสือจึงไม่ถูกปัดตกไปเสียทีเดียวแม้นานทีจะพบเจอแต่ก็ยังถือว่ามีอยู่เพราะก่อนหน้านี้มีคนพบรอยอุ้งเท้าขนาดใหญ่เกินกว่าอุ้งเท้าของสุนัขไปมากในจุดที่พบซากวัวถูกกัดตายความคลุมเครือมืดดำจึงเพิ่มขึ้นลงท้ายก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนว่าจะเลือกเชื่อไปทางไหน สายโด่งวันนั้นเจ้าแก่นหลานชายของนายสอนรีบมาหาผู้เป็นลุงตั้งแต่เช้าปั่นจักรยานที่บังโซ่หลวมเวลาออกแรงปั่นจะมีเสียงดังโคร่งโคร่งมาแต่ไกลยุคนั้นมีจักรยานไว้ใช้ก็นับว่าหรูแล้วสำหรับคนบ้านป่า ลุงสอนว่าไงน้าแสนตามเรื่องหมาผีปอบไปถึงไหนแล้ว ผู้เป็นลุงนั่งพุงพลุ้ยบนแคร่ใต้ถุนบ้านปากคาบบุหรี่มือก็ใช้ผ้าขาวม้าพัดวีไล่ความอบอ้าวของอากาศช่วงเดือนเมษายน เฮ้ย ยังไม่ถึงไหนเลย ทิศพาคนไปเฝ้าดูคนที่ต้องสงสัยจะเลี้ยงหมาปอบมาทั้งคืนแต่ไม่เห็นพิรุธใกล้สว่างถึงพากันแยกย้ายขามาต้องผ่านบ้านข้าก่อนไอ้ทิศเลยแวะมานอน ว่าแต่ทำไมเอ็งตามมาถูก ผมไปตามบ้านน้าแสนก่อนแล้วไม่เจอก็คิดว่ามานอนบ้านลุงแม่ฝากซื้อเหล้าซื้อยาเส้นมาให้ด้วยนะ บะ กำลังเปรี้ยวปากอยู่พอดี คนที่กำลังถูกพูดถึงกำลังลงบันไดมาเส้นผมบนหัวชี้ฟูใบหน้าซีดเหลืองตามประสาคนอดนอนมาถึงก็ใช้ขันตักน้ำมาจากโอ่งเอามาล้างหน้ากับเอาน้ำตบท้ายทอยสลัดความงัวเงียเพิ่งได้หลับไปสองชั่วโมงพอได้ยินเสียงคนคุยกันก็รีบตื่นมาดูเข้าใจว่าเป็นคนของกำนันให้มาถามข่าว แคร่ใต้ถุนบ้านเหมาะมากเพราะสายหน่อยอากาศช่วงเมษายนมันร้อนอบอ้าวสิ้นดีเจ้าแก่นรินเหล้าส่งให้ลุงสอนดื่มก่อนเพราะเป็นลุงใหญ่คนรองคือแม่ของตนคนเล็กคือน้าแสนหรือทิดแสนแกปฏิเสธเหล้าขอเพียงยาเส้นมาจุดสูบอาศัยนิโคตินช่วยให้ประสาทได้ตื่นตัวภายหลังจากนอนดึกมาหลายคืน หลายคืนติดกันมันชักจะไม่ไหวพาคนไปเฝ้าบ้านทางเหนือหมาปอบพวกนี้มันก็เข้าทางใต้เป็ดไก่หมูที่เลี้ยงไว้ในเล้าโดนกัดตายหมด กว่าพวกเราจะไปถึงมันก็ไปกันหมดแล้ว ไวเหมือนมีผีมาบอกให้รู้ตัวก่อนทุกที ทิดแสนระบายความหนักใจเป็นควันออกจมูกเป็นทางยาวคล้ายถอนใจ อ้าว ถ้าอย่างนั้น มันก็เหมือนแมวไล่จับหนูสิทิศกว่าจะทันกันมันยากนา ลุงสอนโคลงหัวดิกแกรินเหล้าบางๆดื่มเองพอไล่เลือดไล่ลม เฮ้อ ถ้ากำนันให้คนมาถามความคืบหน้าฉันก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงผ่านมาตั้งอาทิตย์แล้วถึงไม่มีคนตายเพิ่มแต่วัวของชาวบ้านปล่อยให้หากินเองในป่าโดนกัดตายหลายตัวแล้วดูท่าเรื่องจะไม่ยอมจบง่ายๆปัญหาคนของเราก็มีแรกๆก็แข็งขันอาสาอยู่ยามกันดีอยู่หรอกหลังๆมาอ้างธุระหายไปทีละคนสองคนตอนนี้มีไม่ถึงสิบคนเด็กทั้งนั้นให้แยกไปก็คงทำอะไรมากไม่ได้ดีมีดีจะไปยิงหมาของชาวบ้านให้เกิดเรื่องอีกหมาสมัยนี้ตัวหนึ่งราคาไม่ใช่จะถูกๆคนแก่ใช้ไม้เท้าเดินงกงกเงินเงินไปได้ทีละก้าวกว่าจะผ่านหน้าบ้านไป ทีแรกทิดแสนไม่คิดอะไร นิ้วมือคีบบุหรี่ส่งให้ฟันงับเพื่อสูดเอาควัน หนังตาหรี่ลงอย่างใช้ความคิด แต่พอมองเลยไปเห็นหลังคาสังกะสี สะท้อนแดดสว่างโพลน ตัดกับเหนือยอดไม้สีเขียวรึม ในป่าละเมาะที่เขตหลังหมู่บ้าน สถานที่เดียวที่พวกอาสาเวรยามหมู่บ้านไม่ได้ไปตรวจดู เวลานี้มันเกิดสะกิดความคิดของพรานแสนขึ้นมา พี่สอนที่ท้ายหมู่บ้านเป็นกระท่อมของใครจำได้ว่าไม่เคยมี อ๋อ นั่นกระท่อมตาเมียนกับยายเนียง เป็นลูกจ้างเลี้ยงวัวของผู้ใหญ่ ไม่ค่อยมาสุงสิงกับชาวบ้านกันหรอก อยู่กันแต่สองตายาย แล้วพี่สอนพอจะรู้ไหมว่าคนแก่สองคนนั้นน่ะมาจากไหน เอ พี่ก็ไม่แน่ใจนะ ฟังมาอีกที ได้ยินมาว่าเป็นคนมาจากตาพระยา พูดเขมรได้ด้วยนะ สงสัยจะเป็นเขมรตกหล่น เลยไม่มีญาติพี่น้อง ว่าแต่มีอะไรสงสัยหรือเปล่า อ้อ เปล่าหรอกพี่สอน ผมเป็นห่วงคนแก่สองคน กลัวหมาผีปอบจะไปกวน พอดีเมื่อคืนตอนเข้าเวร แล้วก็เดินสำรวจรอบๆหมู่บ้าน เจอหมาดำตัวใหญ่ คนวิ่งให้ตายก็ไล่มันไม่ทัน ผมเห็นมันหายไปทางบ้านหลังหนึ่ง ตอนนั้นบ้านทุกหลังปิดไฟนอนกันหมด เห็นแต่แสงไฟจากท้ายหมู่บ้าน น่าจะเป็นแสงตะเกียงรำไร เพิ่งมาเห็นตอนนี้ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีกระท่อมคนอยู่อาศัย เดี๋ยวก่อนเที่ยงว่าจะไปทักทายคนแก่ทั้งสองหน่อย จะได้เตือนเรื่องหมาดำตัวนั้น อืม พี่ก็ไม่เคยไปเยี่ยมไปทักทายคนแก่ทั้งสองคน เห็นจะไปด้วย จะได้เตือนเรื่องหมาผีปอบที่มันอาละวาดตอนนี้ ให้ผมไปด้วยนะ เออ เจ้าแก่นรินเยอะกว่าใคร พูดลิ้นพันกันแล้ว กลางวันแสกๆ แดดร้อน ทำท่าจะเมาไว ที่กระท่อมตาเมียนยายเนียง เหมือนไม่มีคนอยู่ เงียบมาก เป็ดไก่หมาแมวไม่ได้เลี้ยงไว้ ทิดแสนตรงเข้าไปเคาะประตู คนแก่ผู้ชายคอยแย้มประตูออกมามอง พร้อมกับคำถามห้วนสั้น เอ็งเป็นใคร มาหาใคร ตอนพูด ชายแก่ไม่สู้หน้าผู้มาเยือน มีอาการเหมือนจะรำคาญ ขออภัยตะเมียน ฉันชื่อทิดแสน แล้วนี่พี่สอน พี่ชายของฉัน และก็ไอ้แก่น เราเป็นคนหมู่บ้านนี้แหละ ตั้งใจว่าจะมาเยี่ยมตากับยาย เห็นว่าอยู่กันลำพัง ช่วงนี้เมียข้าไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้ไปไหน ผู้ใหญ่แดงที่จ้างข้าเลี้ยงวัวบอกว่าช่วงนี้มีข่าวไม่สู้ดีเรื่องหมาผีปอบกัดวัว เลยเอาวัวขึ้นรถไปเลี้ยงทางอื่นแต่ข้ากับเมียยังไม่พร้อมย้ายไปด้วย เพราะเนียงเมียข้ายังไม่หายดี ทิดแสนทำทีจะขอเข้าไปข้างในที่พักของสองผัวเมียแต่ตาเมียนยืนขวางประตูอยู่อย่างนั้นเหมือนไม่เต็มใจรับแขกโดยอ้างเรื่องเกรงจะเหม็นกลิ่นปัสสาวะกับอุจจาระของคนป่วย แม้มองเพียงปราดเดียวผ่านช่องว่างของประตูที่ตาเมียนเผยออกมาแค่คืบข้างในห้องมืดทึบคงเพราะปิดหน้าต่างทุกบานซึ่งมันผิดปกติแล้วถ้ามีคนป่วยอยู่ข้างใน ถ้ายายอาการไม่สู้ดี ก็ให้มาบอกนะตาเมียนจะได้เอาตัวขึ้นรถไปส่งโรงหมอ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงมาอยู่บ้านนี้เราดูแลกันเหมือนญาติทุกคน ไม่มีเหตุให้ต้องอยู่ต่อทิดแสนขอตัวกลับทันทีอีกสองคนรู้สึกตะหงิดตะหงิดมันคันปากแต่ก็ยอมกลับมาพร้อมกัน บ่ายคล้อยลงแล้วทิดแสนพักงีบเอาแรงอีกรอบจึงตื่นขึ้นมากินข้าวกินปลาหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นไปบนห้องพระนั่งสวดมนต์เงียบๆอยู่คนเดียวพักใหญ่จึงลงจากบ้านทำตัวเป็นปกติเหมือนทุกวันแต่เมื่อตะวันลาลับฟ้าไปแล้วทิดแสนได้วกกลับมาที่บ้านของพี่ชายมาพร้อมกับปืนลูกซองคู่มือและย่ามคู่ใจ พี่น้อยคืนนี้ผมจะชวนพี่สอนไปเฝ้ายามเป็นเพื่อนนะคืนเดียวเอง ทิดแสนออกปากร้องขอพี่สะใภ้ที่เพิ่งเก็บถาดสำรับกับข้าวโดยมีเจ้าแก่นมานั่งกินด้วย เมื่อไหร่มันจะจบสักทีนะหมาผีปอบพวกนี้มันต้องมีคนเลี้ยงแน่คนของเราก็เลยตามไม่ทันสักที ไม่นานหรอกพี่น้อยผมเห็นแววว่ามันจะจบได้แล้ว น้าแสนให้ผมไปด้วยนะ เจ้าแก่นขออาสาทันที สองพี่น้องกับหลานชายอีกหนึ่งคนเดินเคียงกันไปบนถนนอันมืดมิดในคืนเดือนดับปากก็หารือกันไปด้วย ยังไม่ได้ถามแสนเลยตั้งแต่ก่อนเที่ยง สงสัยคนแก่สองผัวเมียนั่นบ้างหรือเปล่า สงสัยสิพี่ผมถึงได้เตรียมของไว้ปราบปอบมาเต็มที่ผมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตำบลเรามันต้องมาจากสองเฒ่าชาวเขมรนี่แหละ คืนนี้ผมจะไปซุ่มดูอีกทีจะได้รู้ความจริงกันไปเลย เออ แล้วเอ็งจะให้พี่ไปด้วยไหมล่ะ ลุงสอนเอ่ยถาม ผมไปด้วยนะแสน ผมก็สงสัยเหมือนกัน มันคันปากตั้งแต่กลางวันแล้ว ว่าจะถามตาเมียนยายเนียงเป็นปอบหรือเปล่า ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ จะได้เป็นพยาน เดี๋ยวไปบอกพวกเรา แต่อย่าให้กระโตกกระตากนะ เราทั้งหมดจะไปปิดล้อมกระท่อม เวลาดึกดื่นเที่ยงคืน เงียบเชียบไร้ซึ่งเสียงแมลงลองใน กระท่อมเพียงหลังเดียวตั้งอยู่โดดเดี่ยวในป่าละเมาะ ในความมืดมีคนซุ่มดูอยู่นับสิบ เด็กหนุ่มวัยกำลังห้าวอย่างเจ้าแก่น เอานิ้วมือสีจมูกเป็นระยะ จากกลิ่นเหม็นสาบ คล้ายลอยมากับลม ช่างเหมือนกลิ่นหมาเน่ามาตายแถวนี้ก็ไม่ปาน พรรคพวกที่เหลือย่อตัวหมอบต่ำหลังพุ่มไม้ แทบไม่ขยับตัวกันเลย แม้หายใจยังบังคับให้เบาที่สุด พลันหูของทุกคนก็ได้ยินสำเนียงประหลาดดังออกมาจากข้างในกระท่อม แสงตะเกียงเจ้าพายุในกระท่อมหลังนั้นสว่างขึ้น เหมือนว่าคนข้างในมีเหตุให้ตื่นขึ้นมากลางดึก เหตุที่ว่าคือการสวดคาถาภาษาประหลาด สำเนียงบาดลึกในความรู้สึกคนฟัง หากคนข้างนอกมองเห็นจะได้พบว่าตาเมียนกำลังสวดคาถาแล้วเป่าพรวดใส่ร่างยายเนียง ร่างที่นอนแข็งทื่อราวกับศพ พลันลืมตาผุดลุกขึ้นนั่ง ไม่มีทีท่าจะป่วยตามที่เคยอ้างไว้ ยายเนียงออกไปเดินวนเวียนรอบกระท่อมหลายรอบ พอรอบสุดท้ายได้ปรากฏร่างหมาดำตัวใหญ่มาแทน ลุงสอนเอามือปิดปากของตนเอง และหันไปชี้สั่งคนหนุ่มในที่กำบังพุ่มไม้แถวนั้น อย่าให้มีเสียงหลุดลอดออกมา อุปทานไปเอง หรือของจริงที่เห็นหมาดำขนสีดำขนาดเท่าวัว ทำเอาคนทางนี้แทบวางมือไม้ไม่ถูก ทิดแสนเป็นผู้นำ คิดอ่านไม่ชักช้า ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกับปืนในมือพร้อมยิง ร้องปลุกสติของทุกคนด้วยน้ำเสียงอันดังชัดเจน กูว่าแล้วต้องเป็นมึง ไอ้ดำปอบสมิง กระสุนลงอาคมของขลังที่ครูสอนอาคมปลุกเสกให้มา ทิดแสนหมายใจไว้แล้วจะต้องได้ใช้มันตั้งแต่มาอย่างเชิงดูท่าทีสองผัวเมีย กระสุนตีแสกหน้าของหมาดำจนมันล้มพลุบ เหมือนว่ากระโหลกเปิดปกติจะต้องตายคาที่แล้ว แต่ไม่เลย ร่างนั้นค่อยๆยันตัวลุกขึ้นมา วิ่งโซซัดโซเซหายไป อาศัยความมืดอำพรางสายตา แต่อนิจจาไปได้ไม่ไกล เหล่าชายฉกรรจ์ผู้หาญกล้าทั้งหลายวิ่งตามไป พบสองพี่น้องยืนดูอสุภะของหญิงชราสภาพแห้งกลัง คาดว่าตายมานานแล้ว ทิดแสนได้เล่าให้ทุกคนฟังว่า เมื่อครั้งที่ตนยังเป็นอาสาทหารพลานอยู่นั้น ครั้งหนึ่งในเทือกเขาตาพระยา มีหมาดำและปอบสมิงสองผัวเมียมาจากเขมรต่ำ มันกลายร่างเป็นคนมาหลอกล่อให้ทหารพลานออกไปหา แล้วจากนั้นก็ให้ผีปอบเมียของมันฆ่ากิน แต่ไม่นานหลังจากตามล่าพวกมันอยู่หลายวัน มันก็กลับเข้าฝั่งเขมร ซึ่งตอนนั้นเราไม่สามารถเข้าไปจัดการได้ จึงปล่อยให้เรื่องเงียบไป จนมาพบเจออีกครั้งที่นี่เมื่อวาน รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปบ้างของทั้งสองฝ่าย ทิดแสนจำได้ไม่พลาด ส่วนตาเมียนจะจำเขาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ แต่มันไม่ใช่สาระสำคัญอีกแล้ว
ทิดแสนยิงปืนเที่ยงจริง นัดเดียวจอด สมกับเป็นทหารพรานมาก่อน
หนึ่งในอาสาเวรยามของหมู่บ้านชูนิ้วโป้งให้มือยิง
ที่ผมชวนทุกคนมา ก็เพราะจะให้เป็นพยานนี่ล่ะ เดี๋ยวจะมีใครกล่าวหาว่าผมฆ่าคนโดยใช่เหตุ
ทิดแสนยังหายใจหอบแรงอยู่เลยจากความตื่นเต้น
อย่าเพิ่งสรรเสริญอะไรกันตอนนี้เลย ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ยังเหลือปอบอีกตัว เมื่อกี้เห็นหมาดำกระโดดออกมาทางหน้าต่าง เราต้องล่ามันให้ได้
อย่าเพิ่ง พี่สอน อย่าตามไป ประสบการณ์ในช่วงทหารพลานสอนให้รู้ว่า ยิ่งล่า ยิ่งสูญเสีย ยากนักจะตามปอบสมิงให้ทัน มีแต่ต้องปักหลักสู้ สิ่งที่คาดไว้เป็นจริง ก่อนสว่าง เสียงปืนอีกหลายนัดได้ดังขึ้น เป็นอันปิดฉากปอบสมิงไปอีกราย รุ่งเช้า ชาวบ้านทุกคนได้รับข่าวดี ปอบสองผัวเมียถูกกำจัดลงแล้ว กำนันโนนดินแดงเร่งรุดมาดูซากด้วยตนเอง ถึงกับสยองใจ หนึ่งเป็นปอบหมาดำ อีกหนึ่งเป็นปอบสมิง ล้วนมีพื้นขนสีดำ ยังคืนร่างกลับมาเป็นคนไม่สมบูรณ์ เป็นหลักฐานชี้ชัด เรื่องนี้บอกทางการไปก็เท่านั้น มากความเสียเปล่า สู้สั่งให้ช่วยกันหาฟืนมาเผาซากไปพร้อมทั้งกระท่อมไปด้วยเลย แล้วเรื่องราวของปอบสมิง ปอบหมาดำป่าดงใหญ่ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้